สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะในคาบที่สองนะคะอ่าก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะลูกให้นักเรียนไปเอาหนังสือวิทยาการคำนวณของป ห้า เล่มสีม่วงมาก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาตรวจแบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พร้อมกันนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ใครทำได้ถูกบ้างหรือว่าผิดหากใครทำผิดนะคะให้นักเรียนนำปากกาแดงมาวงกลมข้อที่ถูกต้อง นะคะอ่าส่วนของใครที่ทำถูกแล้วไม่ต้องขีดใดๆทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยวมาเปิดเทอมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ต่อไปนะคะเราจะมาดู การเฉลยแบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะให้นักเรียนเตรียมปากกาแดงมาด้วย หากข้อไหนนักเรียนตอบผิดให้นักเรียนวงข้อที่ถูกต้องด้วยปากกา แดงนะคะข้อไหนที่ถูกต้องอยู่แล้วนักเรียนปล่อยว่างเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนตรวจเองนะคะตอนเปิดเทอมอ่ะข้อที่หนึ่ง นะคะอันนี้คุณครูก็เฉลยไปแล้วถูกไหมคะก็จะเป็นรูปที่ หนึ่งนะคะอ่าส่วนข้อที่สอง คำตอบก็จะเป็นรูปที่ สามนะคะตรงนี้นะ อ่าเราสังเกตจากการสีและรูปทรงนะคะมันจะเป็นสี เหลืองกับสีเขียวนะคะซึ่งเป็นรูปทรงเดียวกันนะคะต่อไปข้อที่สามสังเกตจากอะไรคะ อ่าจากดาวที่อยู่ตรงกลางรูปทรงต่างๆนะคะมันจะเป็นดาวแค่หนึ่งดวงและอยู่ในเส้น ขนานคู่กันก็จะเป็น รูปที่ สี่นั่นเองนะคะอ่าตอนนี้มีคนถูกหลายคนแล้วนะต่อไปข้อที่สี่ คำตอบที่ถูกต้องจะเป็นรูปที่ สองนะคะตรงนี้จะเป็นการ อ่า ลดเหลี่ยมของแต่ละรูปสังเกตง่ายๆรูปแรกนะคะด้านซ้ายมือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมทึบกับสามเหลี่ยมอันนี้ก็จะเป็นรูปห้าเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมกับ ห้าเหลี่ยมอันนี้ก็จะเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมกับรูป หกเหลี่ยมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไป นะคะในหน้าที่ สิบนะคะหน้าที่สิบอ่ะข้อที่ห้าลองดูนะสังเกตง่ายๆเลยก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านนอกนะคะแล้วก็จุดสังเกตง่ายๆก็จะเป็นรูปวงกลมข้างในที่เป็นมีสีเขียวกับสีขาวอยู่อย่างละครึ่งนะคะตอบง่ายๆเลยก็คือ อ่ารูปสุดท้ายนั่นเองต่อไปรูปนี้เราสังเกตจากรูปทรงเห็นไหมคะมันจะ การเอียงแต่ละมุมจะต่างกัน แต่รูปที่เหมือนกันก็คือรูป เห็นไหมคะ ระหว่างสีเหลืองกับสีเขียวนะคะ พื้นที่จะเท่ากัน อันนี้ก็ง่ายๆเลยก็คือ ตัวสุดท้ายนะคะ ส่วนข้อที่เจ็ด อ่าหลักการสังเกต หนึ่งเลยก็คือเป็นไงคะ มันมีสองสีด้วยกัน นะคะ ก็มีสีชมพูกับสีเหลือง และแต่ละรูปนั้นเป็นยังไงคะ เขาแบ่งพื้นที่เท่ากัน ดังนั้นง่ายเลยในสีรูปนี้รูปไหนแบ่งเท่ากันคะ อ่ารูปที่สามนั่นเองนะคะ ใครถูกก็ปล่อยว่างไว้เลย แต่ถ้าของใครผิดให้แก้ด้วยปากกาสีแดงนะคะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่แปด อ่าการสังเกตก็คือง่ายๆเลยเห็นไหมคะ มันจะทั้งสามรูปนี้จะมีรูปวงกลมสีเหลืองกับรูปหกเหลี่ยมสีเหลืองนะคะ อยู่ในรูปรูปนั้นคำตอบตรงนี้ก็ง่ายๆเลยลูกก็คือรูปที่ สองนั่นเองเห็นไหมคะ เราไม่ต้องคิดมากเลยนะคะ ส่วนข้อที่เก้า อ่าข้อที่เก้าไหนมาดูซิคำตอบจะเป็นข้อไหนเอ่ย นะคะอ่าอันนี้สังเกตจากรูปทรง มันจะมีครบหมดเลยทั้งสามรูปไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็ หกเหลี่ยม นะคะ ตรงนี้อ่าอันนี้สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็ห้าเหลี่ยม อันนี้ห้าเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็ หกเหลี่ยมนะคะอ่าคำตอบของเราก็คือตัวแรกตัวนี้ นะคะ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนดให้ต่อไปนี้ และวงกลมภาพที่หายไปนะคะ คราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ อ่าขอให้นักเรียนตั้งใจฟังและตั้งใจทำและคิดตาม นะคะ เพื่อประโยชน์แก่นักเรียนเองนักเรียนจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะเนื้อหาต่อไปมันจะยากกว่านี้เยอะเลยนะคะอ่าคราวนี้เรามาดูตัวอย่างก่อนนะคะ เป็นการจับคู่ สองสิ่งตรงนี้นะคะสองคู่เนาะด้านซ้ายมือนะคะ โดยให้เราดูว่าภาพต่อไปตรงเนี้ย จะเป็นภาพอะไรที่มันหายไปในฝั่งขวามือนะคะหนึ่งข้อเราตอบได้แค่ข้อเดียวโดยให้นักเรียนนะคะ วงกลมด้วยปากกาน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ วงกลมวงกลมด้วยปากกาน้ำเงินนะคะ ในข้อที่ถูกต้องนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะ ในคู่แรก เห็นไหมคะ ทั้งสองตัว จะมีลักษณะที่เหมือนกันทุกอย่าง ต่างกันอย่างเดียวคือขนาด ดังนั้นตัวนี้นะคะอ่ะตัวที่โจทย์ให้มากับตัวที่หายไปก็จะต้อง เหมือนกัน แต่ต่างกันที่ขนาดคำตอบถึงเป็นตัวสุดท้าย นะคะซึ่งในการสังเกตในแต่ละข้อนั้นจะสังเกตมีจุดสังเกตที่แตกต่างกันออกไปนะคะมันจะไม่ได้เหมือนกันทุกจุดทุกข้อนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่ง นะคะในการทำคุณครูจะอธิบายนะคะทีละขั้นตอนว่าเราควรที่จะตัดภาพไหนออกไปก่อนนะคะคุณครูจะแสดงให้นักเรียนดูโดยการเอาภาพนั้นออกไปแต่นักเรียนไม่ต้องทำการลบรูปภาพนั้นออกไปจากในหนังสือนะคะ อ่ะคราวนี้นักเรียนมาดูนะคะอ่ะเริ่มจากการสังเกต หอยทากคู่แรกเป็นยังไงคะอะไรที่เหมือนกัน มันเป็นหอยทากและมีเป็นไงคะเปลือกหอยที่เป็น วงกลมถูกไหมคะอ่านอกจากนี้ยังมีอะไรอีกที่ให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้น เป็นไงคะ อ่าลายที่เปลือกหอย นะคะจะ วนต่างกันนะคะทางตรงกันข้ามแล้วก็สังเกตที่หน้า นะคะหน้าของหอยตัวแรกกับหอยตัวที่สอง นะคะมันจะมี อ่าเหมือนลักยิ้มอยู่นิดๆนะคะดังนั้นง่ายๆเลยนะคะในหอยทากตัวที่สองรูปทรงเป็นสามเหลี่ยมเราสามารถตัด ตัวที่สามทิ้งไปได้เลยถูกไหมคะเพราะมันเป็น ยังไง เป็นหกอาห้าเหลี่ยมนะคะเป็นรูปห้าเหลี่ยมซึ่งมันก็ไม่ตรงละต่อไปคราวนี้เรามาดูอ้าวที่เหลือสองตัวเป็นยังไงคะเปลือกหอยก็เหมือนกันอีกแล้วด้านลายเปลือกหอย หันด้านเดียวกันอีกเราก็มาสังเกตที่หน้าแทนถูกไหมคะตัวไหนที่ไม่ใช่เราก็ตัดออกอ่ามันตัวแรกก็ไม่เข้าข่าย ถูกไหมคะคำตอบก็คือ หอยทากตัวที่สอง อ่าพอจะเข้าใจไหมคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองกันต่อนะคะให้นักเรียนคิดตามคุณครูด้วย นะคะอ่าคราวนี้อ่า ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่อะไรลูกสีของปีก เห็นไหมคะ ตัวข้างในสีเหลืองเหมือนกันเลยต่างกันแค่ปีกด้านนอกเป็นสีชมพูกับสีฟ้าดังนั้นเรามาดูคู่ที่สองเห็นไหมคะก็จะเป็นสีชมพูกับสี เหลือง นะคะส่วนตรงนี้ มันคือรูปอะไร ง่ายๆเลยจากสามรูปนี้เห็นไหมคะเราตัดไปได้ก่อนเพื่อนก็คือรูปที่สองถูกไหมคะเพราะว่ามันมีตัวสีชมพูซึ่งมันไม่เข้าเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่เราให้ไว้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูอีกว่าสองตัวนี้โอ้เหมือนกันหมดเลยเห็นไหมคะ ปีกก็สีฟ้าเหมือนกันตัวก็สีเหลืองเหมือนกันแต่มันต่างกันที่อะไร ลองดูสิ หนวดหรอใช่ไหม ไม่ใช่อะไรคะใครเจอแล้ว อ่าขาของมันนั่นเองเราก็ดูว่าตัวไหนที่ขาเหมือนกับ ต้นแบบด้านซ้ายมือที่เขาให้มา อ่าตัวที่สามถูกไหมคะดังนั้นเราก็ตัดตัวที่หนึ่งออกไปก็จะได้เป็นรูปตัวที่สามอย่าลืมนะคะนักเรียนอย่าไปลบรูปภาพของคุณครูออกนะคะอันนี้คุณครูสร้างขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อที่สามอ่าตอนนี้ครูคิดว่านักเรียนหลายคนแล้ว ที่คิดออกแล้วอาจจะมีคำตอบแล้วก็ได้นะคะอ่าเราสังเกตก่อน ปีกปีกปีกอ่าต่างกันยังไงเอ่ยอันนี้มีสีชมพูสีม่วงอ่อนแล้วก็สีเหลือง ส่วนตัวที่สองจะเป็นสีเหลืองสีชมพู แล้วก็สีม่วงอ่านักเรียนทราบไหมว่าเราสังเกตอย่างไร ให้นักเรียนสังเกตสีมันเป็นยังไงคะ มันสลับกันถูกไหมลูกสลับยังไงเอ่ยมันก็เหมือนเป็นการนำสีที่อยู่ข้างล่างสุดไปต่อด้านบนเห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีเหลืองเห็นไหมคะสีต่อไปก็จะเป็นสีชมพูสีถัดมาก็จะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะดังนั้นแมลงปอตัวต่อไป นะคะสีก็จะต้องไล่เหมือนกันตรงนี้จะเป็นสี อะไรคะ เขียว เขียวฟ้าถูกไหมลูกแล้วก็เขียวอ่อนแล้วก็จะเป็นสีเหลือง นะคะดังนั้นตรงนี้ง่ายๆเลยเราตัดออกไปก่อนเลยก็คือ แมงปอตัวแรกเพราะมันมีปีกสีชมพูซึ่งรูปของเราตรงนี้ไม่มีปีกสีชมพู นะคะอ่ะต่อไป เราจะเอาตรงไหนอีกเอ่ยจำได้ไหมเมื่อกี้เราไล่สีจากไหนลูกจากข้างล่างขึ้นข้างบนแสดงว่า ปีกที่อยู่บนสุดจะต้องเป็นสีเหลืองง่ายๆเลยเราก็ตัดทิ้งไปเลยในตัวที่สามนะคะคำตอบก็จะเป็นตัวที่สองนั่นเองอ่าเก่งมากนะคะ อ่าเริ่มเข้าใจหรือยังเอ่ย อ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในตัวข้อที่สี่นะคะแมงเต่าทอง มันสลับก็คือ สีเขียวกับสีเหลืองอ่าจุดสังเกตอีกเป็นไงคะปีกเหมือนกันไหมเหมือนกันแต่ตัวมันเป็นยังไงคะ หันไปคนละด้านเห็นไหมคะตัวแรกจะหันด้านซ้ายตัวที่สองจะหันด้านขวาดังนั้นในคู่ที่สอง ง่ายๆเลยตรงนี้เป็นปีกสีเขียว ถูกไหมคะอ่าแล้วก็เป็นกลางปีกอยู่ด้วยมันหันด้านซ้ายดังนั้นด้านนี้เรารู้ได้เลยลูกถูกไหมคะมันเป็นปีกสีเหลืองทั้งหมดแต่ตัวไหนที่มันหันผิดอยู่เราตัดทิ้งได้เลยตัวนี้ถูกไหมคะตัวแรกเลยนะคะเพราะมันหันตรงซึ่งมันไม่เข้าเกณฑ์ไม่เข้าเงื่อนไข ต่อไปก็เหลืออีกสองตัวเมื่อกี้อะไรแล้วนะคะ สองตัวจะต้องเป็นยังไงหันกันคนละด้าน ดังนั้นเราก็ตัด ออกไปได้เลยนะคะในตัวที่สามที่มันหันเหมือนกับภาพต้นแบบคำตอบก็คือรูปที่สองนะคะต่อไป เดี๋ยวไปดูหน้าที่สิบสองกันต่อนะคะใครไม่ทันบ้างเอ่ย อ่าเดี๋ยวครูรอแป๊บหนึ่ง อ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ข้อที่ห้าอ่าการสังเกตเป็นไงคะ เหมือนกันหมดเลย เห็นจุดที่มันแตกต่างกันไหมคะระหว่างตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง เห็นหรือยังคะ อ่าลายบนปีกของมันนั่นเองเป็นไงคะอันนี้ลาย มันจะลงข้างล่างแต่นี้เป็นลายขึ้นข้างบน ส่วนมาตัวนี้มาดูนะคะเป็นยังไงเอ่ยตัวนี้ให้มามันจะเฉียงเอียงด้านขวาตัวหันด้านซ้ายตัวไหนที่หันต่างจากเพื่อน ตัดทิ้งไปก่อนเลยนะคะไม่ต้องเก็บมาพิจารณานะคะต่อไปก็เหลือแค่สองตัวคราวนี้มันมีให้เราเลือกหลายอย่างเลย นะคะเห็นไหมคะอันนี้เป็น ยังไงคะลายเดียวกันเลยถูกไหมคะเราก็ตัดทิ้งได้เลย นะคะอีกอย่างหนึ่งเราก็สังเกตจากขาของมันเหมือนกันนะคะเหมือนตัวที่สามของนักเรียนของคุณครูหายไปแล้วนะคะแต่ของนักเรียนก็ยังมีอยู่เห็นไหมคะขามันจะหันขึ้นด้านบนก็จะต่างกันซึ่งการสังเกต นะคะนักเรียนจะมีการสังเกตที่แตกต่างกันออกไปอาจจะไม่ได้มองเหมือนคุณครูก็ได้นะคะอันนี้ไม่ผิดนะคะแต่คำตอบจะต้องเหมือนกันแน่นอนนะคะเราอาจจะมีจุดสังเกตที่ต่างกันได้นะคะอันนี้คุณครูไม่ได้บังคับนะต่อไปข้อที่หกอ่าตอนนี้บางคนอาจจะมีคำตอบอยู่แล้วและอาจจะ ไม่ตรงตามที่คุณครู อธิบายว่าอาจจะต้องตัดตัวนี้นะต้องสังเกตตรงนี้แต่คำตอบเราเหมือนกันอันนี้ก็ได้นะคะอาสังเกตในคู่แรกก่อนเห็นไหมคะเหมือนกันเลยขาก็เหมือนหนวดก็เหมือนที่ต่างกันคือ อะไรคะลายบนปีกเห็นไหมคะตรงนี้จะมีสามจุดทั้งสองข้างส่วนรูปที่สองจะมีแค่ข้างละสองจุดง่ายๆเลยตรงนี้เห็นไหมคะสามจุดหันด้านซ้ายแสดงว่าตัวต่อไปต้องหันด้านไหนคะโอ้ด้านซ้ายเหมือนกันหมดเลยคราวนี้เราต้องตัดอะไรออกก่อนเอ่ย ง่ายที่สุดเลยอ่าอันนี้มีครบเลยเห็นไหมคะเราสามารถตัดตัวที่สองออกได้ตัวต่อไปลองดูซิอ้าวมันเหลืออย่างละสองแต่ต้นแบบมันอยู่ด้านบนหรือด้านล่างลูก อ่าด้านบนดังนั้นเราก็ตัดตัวที่หนึ่งคำตอบก็จะเป็นตัวที่สามนั่นเองอ่าบางคนเริ่มเข้าใจแล้ว นะคะบางคนเริ่มเข้าใจแล้วต่อไปเรามาดูข้อที่เจ็ด คราวนี้ สังเกตที่อะไรลูกหอยทากตัวของหอยทากถูกไหมคะตัวแรกเป็นไงลูกไม่มีสี อ่าเป็นขาวเลยส่วนตัวที่สองจะเป็นสีทึบเลยคือสีแดง นะคะนี่คือจุดสังเกตส่วนตรงอื่นเหมือนกันหมดเลยดังนั้นเรามาดูหอยทากในคู่ที่สอง มันต่างกันอย่างไร นะคะเราดูจุดเหมือนของมันนะ อ่าเห็นไหมคะตอนนี้เราเจออะไรที่เราสามารถตัดได้เอ่ยเราตัดรูปแรกก่อนเพราะมันมีคิ้วถูกไหมคะต้นแบบของเรามีคิ้วไหมคะไม่มีคราวนี้เหลือสองตัวโอ้เหมือนกันหมดเลยอะ มีอะไรที่มันแตกต่างกันลูกลองดูสิ อ่าปากนั่นเองเป็นไงคะ ตรงนี้เงื่อนไขของมันเป็นไงลูกมันยิ้มดังนั้นเราก็ตัดตัวที่สามออกไปคำตอบก็จะเป็น ตัวที่สองนั่นเองอ่าตอนนี้หลายคนเลยนะคะเริ่มทำได้แล้วเก่งมากนะคะมันไม่ยากนะคะค่อยๆทำความเข้าใจหากใครยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถที่จะเปิดกลับไปย้อนดูใหม่ได้นะคะเพื่อความเข้าใจของเรามากยิ่งขึ้น นะคะอ่าต่อไปข้อที่แปดค่ะลูกสังเกตจากตัวผีเสื้อก่อนเลยเห็นไหมรูปทรงจะเป็นรูปทรงเดียวกันแต่ลายของมันเป็นยังไงคะสลับกันอันนี้เป็นลายแนวนอนตรงนี้ก็เป็นลายแนวตั้งแทนนะคะแล้วก็รูปทรงมันก็จะเปลี่ยนไปอันนี้จะเป็นแบบยาวๆอันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อไปเรามาดูรูปที่เราจะต้องหาให้มาคู่กับรูปนี้นะคะมันเป็นรูปวงรีง่ายๆเลยตัดอะไรก่อนลูกตัด ไอตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมออกก่อนเลย ซึ่งมันไม่ตรงตามเงื่อนไขถูกไหมคะก็เหลือแต่ที่เป็นวงกลมคราวนี้เห็นไหมคะตรงนี้มันจะสลับกันด้านนี้เอียงมาด้านขวาแสดงว่าจะต้องเอียงมาด้านซ้ายเราก็ตัดตัวที่สองทิ้งไปคำตอบก็คือตัวที่สามอ่าตอนนี้ใครทำได้แล้วบ้างเอ่ยบางคนอาจจะตอบก่อนที่คุณครูจะเฉลยด้วยซ้ำ นะคะแต่บางคนก็ไม่คิดเลยนั่งรอให้คุณครูเฉลยอย่างเดียว นะคะถ้านักเรียนนั่งรออย่างเดียวนักเรียนจะไม่เข้าใจแล้ว เมื่อเรียนเรื่องต่อไปนักเรียนก็จะไม่เข้าใจยิ่งขึ้น นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูข้อที่เก้าคราวนี้จะเป็นมดน้อยอ่ามดเป็นยังไงคะ นักเรียนสังเกตเลยลูกหนูอยากจะสังเกตจากตรงไหนเอ่ยสีก็ได้ก็ลายก็ได้อ่ะมันคุณครูจะสังเกตจากลายลายก้นของมันตรงนี้มีลาย แต่พอต่อไปปุ๊บลายมันจะไปอยู่ที่คอเห็นไหมคะสีมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย สีม่วงก็จะขึ้นไปสีเหลืองก็จะมาต่อที่ก้นแทนนะคะตรงนี้นะอ่ะต่อไปเรามาดูแมงตัวนี้เห็นไหมคะอ่ะคุณครูสังเกตลายก็เราตัดก่อนเลย อันไหนที่มีลายเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะคราวนี้เราก็มาดูเห็นไหมคะ ก็จะเหลือลายตรงนี้ไม่มีลายที่คออันนี้มีลาย นะคะอีกอย่างก็คือดูจากตัวก็ได้ นะคะสีม่วงจะขึ้นก่อน นะคะและตามด้วยสีส้มและตามด้วยสีเขียวนะคะเราก็ตอบข้อที่สอง ได้เลยนะคะต่อไปข้อที่สิบอ่าสังเกตจากอะไรเอ่ย เอหนวดก็เหมือนกันขาก็เหมือนกันต่างกันที่อะไรคะ ใช่แล้วต่างกันที่ลายของ ปีกนั่นเองเห็นไหมปีกแมงตัวนี้จะมีด้วยกันสองด้านเห็นไหมคะมันก็จะสลับลายกัน ด้านซ้ายไปอยู่ขวาขวาก็มาอยู่ซ้าย นะคะสลับด้านแทนอ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ อ่ะเราสามารถ ตัดออกได้เลยนะลูกนะคะว่าตัวไหนที่มันไม่ใช่ เห็นไหมคะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เราตัดตัวไหนเราตัดตัวแรกออกก่อนเลยเพราะสีชมพูไปอยู่ตรงกลางนะคะเขาแค่ สลับซ้ายขวาถูกไหมคะอ่าสลับซ้ายขวาก็น่าจะเป็น อะไรเอ่ย สี ฟ้ามาอยู่นี่ ชมพูมาอยู่ด้านนี้เราก็ตัดตัวที่สองออกไปคำตอบก็คือข้อที่สามนั่นเองเป็นยังไงบ้างคะจากการทำแบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดสอง ไปพอจะเข้าใจมากขึ้นหรือเปล่าคะ อ่าตอนนี้หลายคนเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูเนื้อหากันนะคะในหนังสือในหน้าที่ห้านะคะเรายังอยู่ในเรื่องการพิจารณาปัญหาโดยใช้กฎเกณฑ์หรือเงื่อนไข นะคะแต่ในรูปเป็นยังไงคะหน้าที่ห้าจะต่างกับหน้าที่สี่ที่เราเรียนกันไปในครั้งที่แล้วนะคะโดยตรงนี้มันจะมาเป็น รูปตาราง นะคะโดยเขาให้เงื่อนไขว่า สีในตารางมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะมีสีอะไรบ้างคะสีแดง สีเขียว สีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะคะโดยในตารางนี้จะต้องไม่ซ้ำกันทั้งแนว นอนนะคะนี่คือแนวนอนนะคะไม่ว่าจะเป็นแถวที่หนึ่งแนวนอนแถวสองแนวนอนแถวที่สามหรือว่าแนวนอนแถวที่สี่จะต้องสีไม่ซ้ำกันตอนนี้นักเรียนสังเกตก่อนนะคะ อ่าตอนนี้อาจจะมีบางคนเห็นอะไรผิดแปลกไปแล้วนะคะต่อไปห้ามซ้ำกันอีกในแนวตั้งนี่คือแนวตั้งเห็นไหมคะจะเป็นหลักที่หนึ่งก็คือแนวตั้งอันนี้เราจะเรียกเป็นหลักนะคะแทนแนวตั้งนะหลักที่สองนี่ก็แนวตั้งหลักที่สามแนวตั้งหลักที่สี่นะคะตัวสุดท้ายก็คือห้ามซ้ำกันในตารางย่อยตารางย่อยดูยังไงลูกอ่าตรงนี้นี่เองเห็นไหมคะมันก็จะมีตารางย่อยครบทั้ง สี่ช่องด้วยกันเห็นไหมคะสีจะต้องไม่ซ้ำกัน นะคะอ่าในแต่ละตารางย่อยนะคะนี่วิธีการสังเกตอ่าตอนนี้นักเรียนอาจจะเจอข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมาแล้วนะคะอาจจะมีคนเห็นแล้วตอนนี้อ่านดูซิว่าจะเหมือนกับคุณครูหรือเปล่า นะคะตอนนี้เราเจออะไรเอ่ย อ่าเราเจอสีเหลืองซ้ำกันถูกไหมลูกอยู่ตำแหน่งไหนคะ แถวที่หนึ่งหลักที่สองถูกต้องตรงนี้นะคะอ่าซ้ำกับแถวที่หนึ่งหลักที่สี่ถูกไหมคะเห็นไหมคะมันเป็นสีเดียวกันซึ่งเงื่อนไขของเราบอกว่าเป็นสีเดียวกันได้ไหมคะ ไม่ได้อันนี้อยู่ในแนว นอนนะคะสีซ้ำกันไม่ได้นอกจากนี้ยังซ้ำกับตรงไหนอีกเอ่ยอ่าแถวที่หนึ่งหลักที่สี่ก็จะซ้ำกับ แนวตั้งหรือแนวนอนหรือในช่องเดียวกันในช่องเดียวกันก็ซ้ำอีกนะคะในแนวตั้งก็ซ้ำกับ แถวที่สี่หลักที่สี่ด้วยถูกไหมลูกอ่าดังนั้นเป็นยังไงคะเราจะต้อง แก้ไขโดยการเปลี่ยนสีโดยเราจะเปลี่ยน ใน แถวที่สี่ หลักที่สี่หรือแถวที่สี่แถวที่หนึ่งในหลักที่สี่ อ่านักเรียนก็ต้องดูในแนวนอนด้วยอ่าตรงนี้ไม่ซ้ำกันดังนั้นเราจะมาเปลี่ยนในแถวที่หนึ่ง ถูกไหมคะในหลักที่สี่นักเรียนคิดว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ อ่าถูกต้องค่ะเห็นไหมมันมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีที่ขาดไปก็คือสี ฟ้านั่นเองเห็นไหมคะเราก็จะแก้ไขให้ถูกต้อง นะคะอ่าตอนนี้พอจะเข้าใจแล้วหรือยังคะ ไม่ยากนะคะเดี๋ยวเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดสาม อ่าเปิดไปหน้า สิบสาม เลยค่ะ อ่าหน้า สิบสาม ในหน้านี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนำสีไม้มาระบายให้ถูกต้อง ย้ำนะคะว่าใช้สีไม้ นะคะใช้สีไม้นะคะไม่ใช้สีเมจินะคะลูกไม่งั้นมันจะสีมันจะเลอะไปยังหน้าถัดไปได้นะคะอ่ะคราวนี้ก่อนที่จะทำเราต้องมาอ่านโจทย์หรือว่าเงื่อนไขที่เขาให้มาก่อนนะคะลูกเขาบอกว่ายังไงคะระบายสีลงในช่องว่างของตาราง โดยมีเงื่อนไข อ่ามีเงื่อนไขด้วยคืออะไรคะ สีในตารางมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันก็คือมีสีแดง สี เขียวสี เหลืองแล้วก็สีฟ้านั่นเองโดยยังไงคะโดยสีในตารางนั้นจะต้องไม่ซ้ำกันทั้งแนวนอนอ่าแนวนอนจำได้ไหมนี่แนวนอนนะคะแล้วก็แนวตั้งนี่คือแนวตั้งแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นตารางย่อยห้ามมี สีที่ซ้ำกันเด็ดขาดอ่าเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นะคะให้นักเรียนทำไปพร้อมคุณครูเลยนะคะตอนนี้นักเรียนอาจจะเอาสีแค่มาจุดให้เป็นสีให้พอรู้ว่าคำตอบคือสีอะไรแล้วนักเรียนค่อยไประบายให้เต็มช่องให้สวยงามนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งก่อนเอาง่ายๆก่อน นะคะวิธีวิธีการสังเกตง่ายๆเราดูจะแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้หรือจะเป็น รูปในตารางย่อยก็ได้ให้นักเรียนเลือกมานะคะว่าอะไรที่เป็น ช่องที่หายไปน้อยที่สุด นะคะอันนี้คุณครูเลือก เป็น สี่เหลี่ยมย่อยเพราะถ้าเป็นแนวนอนเป็นไงคะสองอันเราอาจจะงงเอาเป็นสี่เหลี่ยมย่อยก่อนเห็นไหมคะพอดูปุ๊บอ่ารู้แล้วบางคนมีสีแดงสีเหลืองสีฟ้าแสดงว่าสีที่หายไปตรงนี้ คือสีอะไรคะ สีอะไรลูก ถูกต้องค่ะสีเขียวนั่นเอง นักเรียนก็ไประบายให้สวยนะคะ ตอนนี้นักเรียนอาจจะจุดไว้ก่อนก็ได้ นะคะอ่าต่อไป จะรูปไหนดีเอ่ยอ่าคุณครูเอาใกล้ๆก่อน จะดูตรงนี้ นักเรียนจะดูเป็นแนวตั้งก็ได้ แนวนอนก็ได้ หรือจะดูจากสี่เหลี่ยมเป็นตารางย่อยตรงนี้ก็ได้ นะคะอ่ามันได้เหมือนกันหมดเลยอ่าอย่างเช่นคุณครูดูในตารางย่อยอีกง่ายๆ เอาแคบๆก่อนแล้วค่อยไปกว้างๆนะคะ มีสีเหลือง สีฟ้า สีเขียว ดังนั้นสีที่หายไปคือสี แดงนะคะ สีแดง เอาสีแดงมาระบายนะคะ ไม่ใช่เอาสีส้มมาระบายส่งคุณครูอีกนะคะ เพราะถ้าเป็นสีส้มแสดงว่าเป็นยังไงคะ ถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะ เพราะว่าเราไม่มี สีส้มที่เรากำหนดนะคะ โจทย์ไม่ได้กำหนดมา ต่อไปอันสุดท้ายเลยอ่าบางคนรู้คำตอบแล้ว ช่องนี้ที่หายไปคือสี เหลือง ถูกต้องค่ะอ่าเริ่มเข้าใจขึ้นหรือยังเอ่ย เดี๋ยวข้อที่สองคุณครูก็จะให้นักเรียนทำเอง ง่ายๆเลยลูกเห็นไหม ตรงนี้มันสอง ช่องติดก็จริง แต่ถ้าเราสังเกตทีละ เป็นไงคะ อ่าทีละ ตารางย่อยอ่าบางคนอาจจะตอบหมดแล้วนะเนี่ย แค่ตารางย่อยเห็นไหมคะ ขาดไปอย่างละสีเอง ง่ายๆ คิดง่ายๆ ไม่ต้องคิดให้ยาก นะคะ เกมนี้ง่ายๆเลย นะคะ เราจะเล่นแต่เกมอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้อ่ะข้อที่สามก็เหมือนกันเห็นไหมคะ ในเมื่อตารางย่อยมันมีสองอัน เราก็ดูเป็นแนวนอนซะ ทีละช่อง ทีละ แถวแนวนอนเห็นไหมคะคำตอบก็ได้ละ ข้อที่สี่ก็เหมือนกัน เห็นไหมลูก อุ๊ย แนวนอนไม่ได้อีกแล้ว มันซ้ำกัน เราก็ดูทีละ เป็นไงคะ ตารางย่อยก็ได้ ถูกไหมคะ อ่า ตอนนี้บางคนอาจจะได้คำตอบหมดแล้วนะเนี่ย อ่า เดี๋ยวข้อที่ห้า นะคะ จะมาทำให้ดูข้อที่ห้า อ่า นักเรียนอาจจะมีหลักการ ในการดูที่ต่างจากของครูได้ไหม ได้นะคะ แต่คำตอบจะต้องเหมือนกัน นะคะ ต้องสังเกตให้ดีก่อนนะลูก ถ้าให้ดีนักเรียนจุดสีไว้ก่อน เผื่อว่านักเรียนอาจจะดูพลาด นักเรียนจะได้ไม่ต้องมาลบทั้งหมดนะคะ แล้วสีมันก็จะออกมาเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไม่ใช่เป็นสีตรงตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ในสีสีนะคะอะดูข้อที่ห้าของคุณครูอ่ะคุณครูจะพยายามหาก่อนอ๋อนี่สีไม่ได้ นี่อ่ะสองสองสองหมดเลยอ่ะโอเค คุณครูเลือกช่องนี้ในแนวตั้งเห็นไหมคะ คราวนี้ได้คำตอบหรือยัง มีสีเขียว สีฟ้า สีแดง สีที่หายไปคือสี เหลืองถูกต้องค่ะอ่าใครถูกแล้วบ้างเอ่ย อาจจะมีบางคนทำได้แล้วนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดู ช่องต่อไปเราจะเอาไหนดีเอ่ยอ่ะคุณครูเอาง่ายๆเลยเอาใกล้ๆก่อนอ่ะเอาในสี่เหลี่ยมย่อยตัวนี้ก่อน นะคะ สี่เหลี่ยมย่อยตัวนี้ หายไปก็คือสี ฟ้าอ่าเยี่ยมมากเอาตรงไหนอีกดีนะคุณครูเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ะครูเอาแนวนอนแนวนอนสีอะไรหายไปคะ แดงเหลืองเขียวสีที่หายไปคือ ถูกต้องค่ะสีฟ้านั่นเองอ่าต่อไปเอาตรงไหนดีเอ่ยอ่าคุณครูจะดูใกล้ๆก่อนนะคะตรงนี้ก็เหลืออยู่ช่องเดียว แดง เขียว ฟ้าดังนั้นสีนี้ก็เป็นสี เหลืองอ่าครูเชื่อว่ามีหลายคนเลยทำได้นะคะพอเราเริ่มสังเกตได้เป็นไงคะยากไหมไม่ยากนะคะอ่ะตัวต่อไปเอานี้มีสอง อ่าคุณครูเอาตารางย่อยตรงนี้ สีขีอ่าขอโทษค่ะสีฟ้าสีแดงสีเหลือง ดังนั้นช่องนี้คือสี เขียวถูกต้องนะครับอ่าต่อไป ง่ายๆเลยอ่ะคุณครูต่อแนวนอนเลยแล้วกันจะได้ง่ายๆนะคะสีเขียว สีฟ้าสีแดงดังนั้นสีที่หายไปคือสี เหลืองถูกต้องเก่งมากค่ะต่อไปอันสุดท้ายเลยโอ้โหจะดูแนว อ่าแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้หรือจากตารางย่อยก็ได้ มีเขียวมีแดงมีเหลืองดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นสี ฟ้าอ่าเป็นยังไงคะไม่ยากข้อที่หกก็เหมือนกันอย่าตกใจไม่ใช่โอ้เห็นเครื่องหมายคำถามเยอะแยะเลย question mark question mark อะไรมันงงฉันก็งงไปด้วย ไม่เป็นไรค่อยๆดูนะคะค่อยๆดูไปค่อยๆคิดนะคะเห็นไหมอ่ะครูบอกให้ก็ได้ใบให้เห็นไหมคะตรงนี้เหลือแค่ตัวเดียวอ่า บอกแค่ตัวเดียวก่อนแล้วพอได้ตัวนี้ปุ๊บนักเรียนจะจะดูนี่ก็ได้ ไปดูนี่ก็ได้อ่าไม่บอกแล้วเดี๋ยวจะหาว่าครูใบให้นักเรียนทำ นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะตรงนี้ให้เรียบร้อยทำให้สะอาดนะคะ
ขอให้นักเรียนสนุกกับการทำแบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยพร้อมกันในคาบหน้านะคะ บ๊ายบาย